ยิ่ง แต่ก็ให้คำมั่นว่าจะเดินหน้าต่อไปโดยไม่มีสหรัฐครับ
เป็นไงคุณนาย เห็นตัวเองไหมน่ะ
นอกจากนี้สหรัฐยังถอนตัวออกจาก
เห็นไหมคะ
ยู เอ็น Women
มองซิเห็นตัวเองไหม
เป็นองค์การเพื่อสตรีแห่งสหประชาชาติ
ตอบ
ที่ทำงานด้านความเท่าเทียมทางเพศ
ตอบสิคะเห็นไหมคะไม่เห็น
และกองทุนประชากรแห่งสหประชาชาติ
อันนี้คืองอนค่ะเมื่อกี้นี้โดน
หรือยูเอ็นเอฟ
โดนหยุมกัน
พี เอ
นอนดิ้นค่ะ
ซึ่งเป็นหน่วยงานที่เน้นเรื่องราวของการวางแผนครอบครัวรวมไปถึงสุขภาพแม่และเด็ก
ขายื่นออกยื่นเข้ายื่นออก วันนี้มีข้าวต้มนะคะ แล้วก็มีปลาทอด
ในกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบประเทศ
แล้วก็มีหมูหยองค่ะ
ไปจนถึงหน่วยงานประสานด้านพลังงาน ด้านน้ำและมหาสมุทริ
อ่ะมาห วสิเนี่ย
คณะมนตรีเศรษฐกิจและสังคมแห่งสหประชาชาติ
ทำไมมองไม่เห็นตัวเองเนี่ยฮะ
ภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก
นี่ไง
การประชุมสหประชาชาติว่าด้วยการค้าและการพัฒนาหรืออังถัดนะครับที่คนไทยคุ้นเคยดี
เห็นตัวเองไหมเนี่ย เห็นเปล่า เห็น งอน
การที่สหรัฐถอนตัวออกจากหน่วยงานของ
มีงอนด้วยนะจะบอกให้
ยู เอ็น ยกแผงแบบนี้
เดี๋ยวเอาขึ้นอีกนิดนึง
ก็หมายถึงว่าสหรัฐจะยุติการมีส่วนร่วม
อะไรคะ
หรือการให้เงินสนับสนุนหน่วยงานเหล่านี้เท่าที่กฎหมายจะอนุญาต
ไม่โต้ตอบ เป็นไง
การตัดสินใจของทรัมป์ที่สร้างแรงสั่นสะเทือนต่อองค์กรระดับนานาชาติมีขึ้น
หืม ดูไม่โต้ตอบนะคะเนี่ยเป็นไงคะ
ก่อนที่จะถึงวันครบรอบหนึ่งปีการดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีสมัยที่สองของทรัมป์
วันนี้มีข้าวต้มแล้วก็มีปลาปลาสำลีทอด เฮ้ย
ในวันที่ยี่สิบมกราคมที่จะถึงนี้
กินดีๆสิอย่าสำลัก เอาไง เอาดีๆเอาดีๆนะจ๊ะ
แต่ว่า ไม่ใช่ครั้งแรก เพราะว่าช่วงปีที่ผ่านมาทรัมป์ประกาศถอนตัว
เห็นไหม
และตัดงบประมาณจากองค์กรหลักของยู
เดี๋ยววันนี้มีละมุดนะ
เอ็นเช่นองค์การอนามัยโลก
กินละมุดไหม
องค์การยูเนสโกและข้อตกลงปารีสมาแล้วครับ
ละมุดหวานเจี๊ยบเลยละมุดเริ่มสุกแล้วมันทยอยสุกสุกไม่เท่ากัน
สำหรับเหตุผลของการถอนตัวออกจากองค์กรและสนธิสัญญาระหว่างประเทศของสหรัฐนั้น
เนี่ย อันเนี้ยชามเนี้ย หมดนะคะ เห็นอย่างนี้เหอะ
ทรัมป์อ้างว่าองค์กรเหล่านี้ดำเนินงานขัดต่อผลประโยชน์ของสหรัฐ
ค่อยๆกินไม่รีบร้อน อ่ะอ้ำ
และเพื่อจะยุติการใช้เงินภาษีของชาวอเมริกัน
วันนี้ให้นับ
และการเข้ามามีส่วนร่วมในหน่วยงานต่างๆที่จัดการปัญหาสำคัญอย่างไม่มีประสิทธิภาพ
เวลานวด บริหารหัวเข่าให้นับเอง นางนับแบบเหมือนจรวดเลยอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ซึ่งเงินภาษีของสหรัฐควรจะถูกจัดสรรไปในทางอื่น ที่สนับสนุนภารกิจที่เกี่ยวข้องได้จะดีกว่า
ถึงสิบอ่ะคิดดูดิ ลงก็หนึ่ง ขึ้นก็สองอ่ะจริงๆแล้วมันลงขึ้นกับนับเป็นหนึ่ง
ส่วนความคืบหน้าปัญหาสหรัฐกับเวเนซุเอลานะครับล่าสุดสำนักงานกิจการสาธารณะกระทรวงกลาโหมสหรัฐ
นางแบบเร่งรอบมากเลยอ่ะ
ได้เปิดเผยภาพวิดีโอ
ฮะ
ที่แสดงให้เห็นเรือของหน่วยยามฝั่งสหรัฐแล่นประชิดเรือบรรทุกน้ำมัน
ดูดิเนี่ย เร่งรอบไปเปล่า
มาริเนราหรือชื่อเดิมก็คือเบลล่าวันติดธงชาติรัสเซียที่ถูกกล่าวหาว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับเวเนซุเอลาก่อนที่จะยึดเรือลำนี้ได้สำเร็จเมื่อวานนี้หลังจากติดตามมานานกว่าสองสัปดาห์
หยุมหัวกันวันนี้ เวลาเราทำอะไรให้อ่ะมือเขาจะแบบ พัน ระวิงไปหมดเลยอ่ะ บอกให้เอาออกก็ไม่เอาออกจะเปลี่ยนแพมเพิร์สนางก็เอามือแบบ
รายงานระบุว่าสหรัฐยึดเรือบรรทุกน้ำมันสองลำที่เชื่อมโยงกับเวเนซุเอลา
ฝางฝางไว้อ่ะก็เลยโดนหยุมแต่วันเนี้ยโดนโดนหยุมไหม
ในมหาสมุทรแอตแลนติก ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการผลักดันเชิงรุกของประธานาธิบดีทรัมป์
โดนไหม ไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องอะไรแล้วอ่ะ รู้เรื่องอะไรบ้างไหม
ที่จะควบคุมน้ำมันในสหรัฐและบีบให้เวเนซุเอลา
ไม่รู้รู้ดิ พูดดังๆ ไม่
กลายเป็นพันธมิตรกับสหรัฐ
เนี่ย อ่ะอ่ะดูเอา เขาบอกไม่รู้แต่เสียงดังตกลงไม่รู้เรื่องเลยเหรอ
โฆษกหญิงของ กระทรวงการต่างประเทศจีน
จ้าสิ
แถลงที่กรุงปักกิ่งของจีนในวันนี้ว่าการที่สหรัฐยึดเรือบรรทุกน้ำมันสองลำ
ไม่รู้ พูดดังๆไม่รู้จ้ะ
ของสหรัฐนั้นเป็นการยึดเรือต่างชาติในน่านน้ำสากล
<laughs> รู้นะเนี่ย ว่าเธอจะแกล้ง
ถือว่าเป็นการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศอย่างร้ายแรง
ดูหน้าดิ ฮะ มีแกล้งด้วยนะแกล้งเรา
โฆษกหญิงประจำกระทรวงการต่างประเทศของจีนยังย้ำจุดยืนของรัฐบาลจีนต่อต้านการใช้มาตรการคว่ำบาตรฝ่ายเรือที่ผิดกฎหมาย
ร้ายนะเนี่ยนางเนี่ยร้ายจริงๆคืองอนไงไม่รับ ไม่รับทราบอะไรเลยงอน
รวมทั้งปราศจากพื้นฐานของกฎหมายระหว่างประเทศ
งอนละวันนี้เราเล่นแรง
และไม่ได้รับอนุญาตจากคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติมาโดยตลอด
งอนนะ เอ็มมางอน
ส่วนนายคริสไรท์รัฐมนตรีพลังงานของสหรัฐเปิดเผยเมื่อวานนี้นะครับว่าสห
<laughs> เล่นแรงเหรอ เออ เล่นแรง มีการขัดขืนไงก็เลยเล่นแรงกระทั่งไอ้นี่เลยอ่ะอ่ะ
จำเป็นต้องควบคุมการ ควบคุมยอดขายน้ำมัน และรายได้จากน้ำมันของเวเนซุเอลาอย่างที่มีกำหนด
กระทั่ง นวดขา
เพื่อรักษาเสถียรภาพเศรษฐกิจของประเทศเวเนซุเอลา
นางก็เร่งเละเร่งรอบค่ะ
รวมทั้ง
แต่โดยเล่นแรงซะหน่อย
สร้างภาคอุตสาหกรรมน้ำมันขึ้นมาใหม่ด้วยครับ
เสียงดังฟังชัด เล่นกับใครไม่เล่น
แต่ด้านนายโยสดาโดกาเบโลรัฐมนตรีมหาดไทยของเวเนซุเอลา
ดุไหม ไม่ดุไม่ดุจริงๆเหรอ พูดไป ลูกหลานมาบอกเราดุ
ได้ระบุว่า จากปฏิบัติการโจมตีของสหรัฐ
<laughs> ซะงั้น